หลากหลายคุณสมบัติให้คุณเลือกด้านการอยู่ทรงให้อารมณ์ที่แตกต่างกัน
คุณสามารถเลือกผลิตภัณฑ์แต่งผมที่เหมาะที่สุดกับคุณ และยังสามารถลองลูกเล่นที่หลากหลายได้อีกด้วย
ถึงจะเป็น Moving Rubber ตัวเดียวกันใช้ปริมาณที่ต่างกันจะทำให้คุณสามารถลองสไตล์ผมใหม่ได้หลากหลายขึ้น
เนื้อ Moving Rubber บางเบาใช้ง่าย
เนื้อ Moving Rubber ไม่ติดมือเหนียวเหนอะหนะจึงแต่งผมง่ายและจัดทรงได้ดีเยี่ยม
จัดช่อผมให้ได้รูป สร้างปลายพลิ้วไหวได้ balance
คุณสามารถจัดแต่งทรงผมได้ใกล้เคียงมากที่สุดกับแบบผมที่ร้านซาลอน
จัดผมอินเทรนด์ได้เร็วดั่งใจ
คุณสมบัติอยู่ทรงดีเยี่ยม
จัดแต่งทรงผมในตอนเช้า ผมอยู่ทรงได้ถึงตอนเย็นหรือตอนกลางคืนเลยทีเดียว
สามารถจัดแต่งทรงซ้ำได้ทั้งวัน
ถึงผมจะเสียทรง เพียงแค่ขยำหรือบิดก็สามารถจัดทรงผมใหม่ได้
เนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์จัดแต่งผมที่ช่วยทำให้สไตล์ผมของคุณดูดีขึ้น คุณจึงสามารถสนุกสนานได้กับการจัดแต่งสไตล์ผมที่หลากหลาย